เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องยันม่าร์ 3 สูบนะครับ รหัสเครื่อง 3TN66 14 แรงนะครับ สภาพเครื่องสวยๆเลยนะครับ สวยมากเลยตัวนี้ ดูท่อไอเสีย น็อตยังขาวๆยังไม่มีสนิมเลยนะครับ แล้วเราจะติดรองน้ำให้ทุกตัวครับ นี่ ผ่านน้ำให้ทุกตัว ปั๊มน้ำแน่นๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับไป มันเชื้อเพลิงเราปล่อยไหลธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ปั๊มเล็กอะไรนะครับ ดูน้ำมันเครื่องก่อน มองเห็นเปล่า น้ำมันเครื่องขึ้นเร็วดีนะครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟัง รุ่นนี้ขาคันเร่งจะมีขาเดียวนะครับ ขาเร่งอันเดียวนะครับ เป็นรุ่นเบาดับนะครับ เบาสุดนี่ดับเลยเดี๋ยวเร่งให้ฟังครับไป เครื่องเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับ เร่งมันติดมือดีนี่ท่อระบาย ไม่มีควันไม่มีไอขึ้นนะครับ เดี๋ยวเร่งอีกรอบหนึ่ง ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ โอเค นี่เบาดับเลยนะครับ นี่เบาสุดดับเลย โอ้แรงอัดดีครับไป